Devas Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ พบกับ Deva Channel ของเราเหมือนเช่นเคย วันนี้ผมมีความพิเศษสุดๆ มามอบให้กับแฟน Deva นั่นก็คือการ์ดจอ AMD Radeon RX ห้าร้อย Series รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เอง ตอนนี้การ์ดจอ XFX Radeon RX 580 GTS Black Edition มาอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ ความสมจริงแบบ สามร้อยหกสิบ องศา AMD FreeSync รวมถึง AMD Radeon Shield ตัวใหม่ล่าสุดก็มีมาให้เช่นกัน รองรับการเล่นเกม DirectX เก้า สิบ สิบเอ็ด รวมถึง เอ พี ไอ ใหม่ล่าสุดอย่าง DirectX สิบสอง ก็มีมาให้เช่นกันนะครับผม ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปชมตัวการ์ดจอรุ่นนี้กันเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับผลคะแนน benchmark ครั้งแรกของการ์ดจอ AMD Radeon RX ห้าร้อย Series รุ่นนี้อาจจะยังไม่จุใจอาจจะมีรุ่น ห้าแปดศูนย์ โอ ซี หรือว่า ห้าเจ็ดศูนย์ จี ที เอส Black Edition ตามมาด้วย Subscribe รอไว้เลยนะครับ ส่วนการ์ดจอรุ่นนี้ XFX Radeon RX ห้าแปดศูนย์ จี ที เอส Black Edition สาย dark ของความแรงสุดๆ รุ่นนี้มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วที่เว็บไซต์ Lazada Eleven Street หรือว่าจะ inbox มาที่เพจ Deva's Natural ของเราก็ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Devas Natural คอมไทยระดับโลก